สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาวัดจุฬามณีเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาไหว้ อ่า ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ มา ในทางเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะทางเขาวัดจุฬามณีเฮามาถึงมาฮอดวัดแล้วกะ รถหลายหลายค่ะมื้อนี้มาวันอาทิตย์เนาะค่ะรถหลายวัดจุฬามณีนะคะไปหน้าวัดเพิ่น เดี๋ยวหาหม้องจอดรถก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปไหว้ไปขอเลขงวดที่แล้วมา ไหว้แล้วก็มา
เหรียญหลวงพ่อเนื่องกลับไปบูชานะเพื่อให้เกิดเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย
จับไข่ค่ะพี่น้องค่ะได้ ศูนย์หกสามไป
ใครมีกระเป๋าสตางค์นะพี่เอากระเป๋าสตางค์มารูปเงินรูปทองค้าขายได้เลยนะ
เพื่อนๆมีผู้โชคดีนำบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เลยมาอีกค่ะ ก่อนเพิ่นสิปิดวัดเนาะจ้ะเนาะ
กลับไปจะได้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
เพิ่นสิปิดวัดวันที่สิบสองมื้อนี้มาวันที่เก้าเด้อค่ะเด้อ ขึ้นมาอ่าบนศาลามาไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามรอยของอ่า คชาภาเนาะค่ะอันคุณมดดำนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าผู้ใดสิมาขอโชคขอลาภขอ ขอเลขล่ะค่ะพี่น้องค่ะให้มาไหว้
อ่าใคร
สรีระหลวงพ่อเนื่องก่อน
จะร่วมบุญ
ให้มาขอหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นเคยให้ถูก
ก็เชิญได้เลยเขียนแผ่นทองด้านซ้ายมือ
หกโตมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หล่อองค์หลวงพ่อเนื่องโกวิโท
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะงวดที่แล้วก็มาขอหลวงพ่อ
ทำบุญตามศรัทธา ใส่ทองสองร้อย
ขอแล้วก็จังลงไป
ให้เหรียญหลวงพ่อเนื่องกลับไปบูชาค้าขาย
จับไข่จับล้วงไหอยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอพรผ่านช่องได้เลยเด้อค่ะ
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ สีเงินสีทอง
ไหว้หลวงพ่อเนื่องแล้วก็มาไหว้ขอ เปิดประตูโชคประตูลาภ
ตัวใหญ่ก็ไม่มีนะ
หลวงพ่อนะคะพี่น้องค่ะได้เลขตัวใดมาเบิ่งกันเลยค่ะ
เอามามาค่ะ
บังบังบัง
ไม่มีเลขอีกแหละ จับสามลูกแล้วไม่มีเลข ศูนย์ศูนย์เหรอ สามลูกแล้วเนี่ยบ่มีเลขเลย เอา
อืม ลูกที่หนึ่งนะคะ
อ่ะพี่เต้ยพี่เต้ยหยิบให้มามีหน่อยนี่ เออ
แปด
โอ้ เลขอะไรไม่เห็นมี แบบ เลขศูนย์ อ่ะอีกทีอีกที
นี่ก็ไม่มีเลข
มองไม่ศูนย์เจ็ด อีกทีนึงอีกทีนึงคนๆหน่อยคนๆหน่อย
เลขเก้าใช่ไหม
ศูนย์เจ็ด ห้า เห็นไหม
เดี๋ยวครับ
พี่เต้ยอะไรนะลูกศูนย์เจ็ดห้า
โอ้ไปสามตัวเลยเหรอ ไปสามตัวเลยเหรอ
ใช่
เอา
เอาพี่เต้ยยิ้มเร็ว ชูนิ้วด้วย เออยกสูงดิ
เอก ยกหัวแม่มือขึ้นไป อ่ารู้เรื่อง เลขอะไรนะสาม